เฮ้ยตัวแทนแห่งความมืดจะลงทันแกเอง
อิกกี้พุดดิ้งที่อยู่ในตู้เย็นหายไปไหน
เฮ้ยจานโอไลออนคือ ผมกินไปแล้วครับ
แข่งเสร็จกลับมารบกวนเอาผ้าไปซักด้วยนะพร้อมกับพุดดิ้งอันใหม่
ความสัมพันธ์ระหว่างศิษย์กับอาจารย์เที่ยงพุดดิ้งกันรับประทาน
ชีแล้วสำหรับใครต้องการจะเติมเกมก็นี่เลยเพจพ่อมด
ชืบ ชืบ
Clever Pay สะดวกรวดเร็วปลอดภัยว่าใช้แค่ Open ไอ
ชืบ ชื
ดีเท่านั้น
บ
จิ้มได้เลยที่ลิงก์ข้างล่างถูกกว่าเติมเองร้อยเปอร์เซ็นต์
จิ้มเลิศ
ชีแย่แล้วสิรู้สึกจะโดนล้อมหน้าล้อมหลังแล้วเพื่อนช่วยตูด้วยเพื่อนจะไปตามกบทำไมล่ะเพื่อนเนี่ย
ไอ้เจ็ดยาเจยอ เจยอเจยอโกงไปไหน ต้มไงอ้าวก็ ก็กบมันน่าจะต้มอร่อยกว่านี่โอ้ย
อิกกี้ถ้าเจ้ากลับมาแล้วกรุณาไปเก็บหนังสือของเจ้าด้วยที่ชื่อ สี่ห้องหัวใจให้พี่ไหมไทยคนเดียว
ฮะหนังสืออะไรวะล่ะ
เฮ้ยเตินอย่าไปค้นห้องคนอื่นตามมาเพ้อใจสิฟ้า
เดี๋ยวแล้วหนังสือบ้าอะไรสีห้องหัวใจให้พี่ไหมไทยคนเดียวเนี่ย
ทำไงได้ก็ชีวิตมันติดแม่ห้าง
กูปวดหัวเลย
เออแย่แล้วสิชีวิตตูโดนล้อมบ่อยเหลือเกิน
เจโล เจโล
ล็อกเลย
เลยกูโดน
เจโล
ครับ
ล็อก
เจโล
ช่วยด้วย
เจโล
ก่อนจะไปขอไว้ลายสักหน่อยละกันหรอวะ
เจ
นี่อิกกี้ถ้าเจ้าตายเสร็จแล้วกลับมาก็ฝากซื้อส้มตำหน่อยได้ไหมเอาพริกแค่สองเม็ดพอนะ
โดดจานสี่สิบบาทที่แล้วจานก็ยังไม่คืนผมเลยอ่ะ
เอาน่ะให้ข้าออกตัดเลือดได้ก่อนเดี๋ยวข้าจะคืนให้คืนออกตัดเลือดช้ากูให้ทีมด่าข้าตายแน่
เอ้ยข้าตายยับยับแล้วแบบนี้ข้าจะเอาตังค์ที่ไหนไปออกตัดเลือดพร้อมซื้อส้มตำให้อาจารย์ได้แหละทีเนี้ย
เจโลเจโลล็อกเลย
ขอฟาร์มหน่อยแล้วก็เฮ้ย เฮ้ยมาจากไหนกันเนี่ยโอ้
หายตัวมาไงเจโล
อ๋อนี่อิกกี้ถ้าเจ้าตายเสร็จแล้วข้าฝากซักกางเกงในข้าด้วยนะพอดีซาต้ายืมไปใส่แล้วมันมีคราบอะไรแปลกๆติดมา
เฮ้ยนี่จานบอกกี่รอบแล้วว่าเกงในก็อย่าไปยืมให้ใครใส่สิวะแล้วไปให้ซาต้ามันใส่มันเป็นสังของ
เอาน่ะทีแรกข้าก็กลับไม่ให้ยืมหรอกแต่มันเดินล่อนจ้อนมาข้าก็สงสารมันปะ
เดี๋ยวนะแล้วซาต้ามันไปเดินล่อนจ้อนมาทำไมวะเนี่ย
ชีเกมก็ต้องแข่งอาจารย์งี่เง่าก็ต้องคอยมาดูแลโอ๊ย
ไปละจ้า ไปละนี่
นี่
โอ้ย
ไง เฮ้ยโมโหเหลือเกิน
นี่อิกกี้เมื่อวานข้าเปิดดู YouTube ข้าเห็นเจ้าไปเต้นอะไรแปลกๆบนรถด้วย
ฮะคนอย่างข้าเนี่ยนะไปเต้นอะไรบนรถท่านไปดูจากช่องไหนอ่ะ
รู้สึกว่ามันจะเป็นเพลงนะแล้วยังโอมร้องอ่ะ
นั่นมันอีกกี
นั่นมันอีกกี้
้
อีกกี้มันเป็นสกอยไปกับผู้บ่อยผู้พาไปสเกิร์ตเออเกมก็ตามอาจารย์ก็งี่เง่าข้าต้องทำยังไงต่อได้เนี่ย
ยา นี่ไง ยา เออ
โมโหว่าอย่าเข้ามาบ้านข้านะเว้ย
เออ เออ
นี่ไง
ยาย
นี่อิกกี้ถ้าแข่งเสร็จแล้วกลับบ้านมาข้าฝากเปลี่ยนชักโครกได้ไหม
อ่ะเปลี่ยนชักโครกทำไมต้องเปลี่ยนชักโครกมันเกิดอะไรขึ้นเหรอ
ก็เมื่อวานข้าเข้าไปดู YouTube แล้วมันเจอวิดีโอวิดีโอหนึ่งที่มีหัวคนโผล่มาจากชักโครกแล้วร้องเพลงแปลกๆอ่ะ
ข้าขอร้องล่ะอาจารย์เสร็จจากเนี่ยท่านลบ YouTube ทิ้งเลยนะ
ไม่เอาด้วยหรอกช่วงนี้ข้าติดพี่เอก
เฮ้ยเอเลนดอร์เฮ้ยบ้านจะเฮ้ย
สวัสดีครับตีป้อมครับ ตีป้อมครับ
เฮ้ยเอเลนดอร์บ้านจะแตกแล้วเพื่อนเฮ้ย
ครับ ตีป้อมคร
เอัเลนดอร์ไอ้ขี้แอกเอ้ยกลับมาสิวะเอเลนดอร์
บ ครับ สวัสดีครับสวยสวัสดีครับสวัสดีครับป้อมสวย
เอเลนดอร์
ตีป้อมครับ ฮาพูอะอะ
เออขอโทษข้าผิดเองที่ข้าตายแล้วไม่สามารถกันป้อมได้อาจารย์มีอะไรจะพูดไหมเนี่ย
อ๋อแล้วก็ขากลับข้าฝากใช้หนี้ยายสีหน่อยได้ไหมยี่สิบ
โอ้โหจารย์นี่จานโลไลออนถามหน่อยสิจานไปใช้อะไรชีวิตนักหนาเนี่ยติดนี่เอ่ยซื้อนั่นซื้อนี่เอ่ยอาจารย์เป็นอะไรบ้างไหม
อ๋อแล้วก็เงินเก็บของเจ้าข้ายืมก่อนนะพันห้าเดี๋ยวข้าเอามาคืน
เออพันห้าอาจารย์เอาไปทำอะไรพันห้าถามหน่อย
อืมเรื่องผู้ใหญ่เด็กๆไม่ควรรู้หรอก